ค่ะวันนี้มีคนไข้มาถามเรานะคะว่าคนไข้เนี่ยมีอาการชามือ แต่ว่าก็มีโรคเบาหวานอยู่แล้วด้วย ก็เลยไม่แน่ใจว่าอาการชาของเขาเนี่ยเป็นอาการชาที่เกิดจากโรคทางกระดูกและกล้ามเนื้อที่สามารถรักษาได้ด้วยวิธีการทางกายภาพบำบัดหรือเปล่าค่ะ วันนี้เราก็จะมาให้ข้อสังเกตง่ายๆนะคะว่ามันเป็นชาจากเบาหวาน หรือว่ามันเป็นชาจากกระดูกและกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยค่ะ ข้อแรกเลยก็คือเรื่องของ symmetry และ asymmetry ค่ะ ความชาแบบ symmetry หรือว่าชาเท่าๆกันทั้งสองข้างเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของอาการชาจากระบบ systemic ข้างในก็คืออาจจะเป็นโรคเบาหวานหรือโรคไขมันต่างๆนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นชาจากกระดูกและกล้ามเนื้อ คือใครที่มีปัญหาแบบ ผังผืดทับเส้นประสาทต่างๆเนี่ยก็มักจะชาอยู่ข้างเดียวก็คือเรียกว่าเป็น asymmetry นะคะ ก็คือชาข้างเดียว หรืออาจจะชาสองข้างแหละ แต่ว่าชาไม่เท่ากัน มีข้างใดข้างหนึ่งที่หนักกว่า อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตง่ายๆว่าอาจจะเป็นอาการของกระดูกและกล้ามเนื้อได้ ซึ่งถ้าเป็นอาการของกระดูกและกล้ามเนื้อเนี่ยก็สามารถที่จะใช้เครื่องมือทางกายภาพบำบัดเข้าไปลดอาการชาตัวนี้ได้ค่ะ ส่วนข้อที่สองเนี่ยถ้าอาการทางกระดูกและกล้ามเนื้อเนี่ยจะเกิดขึ้นแบบมีสาเหตุชัดเจนค่ะก็คือถ้าคนไข้ไปทาสีมา หรือว่ามีการไปบิดผ้าหนักๆ ไปใช้ปากกาเยอะๆ อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมีสาเหตุที่ชัดเจน จะเรียกว่าเป็นอาการทางกระดูกและกล้ามเนื้อได้ค่ะ ก็จะสามารถที่จะใช้เครื่องมือทางกายภาพบำบัดเข้าไปรักษามันได้ค่ะ ส่วนใครที่พบว่าตัวเองมีปัญหาการชาจากกระดูกและกล้ามเนื้อนะคะ วันนี้ก็จะมีข้อแนะนำง่ายๆสำหรับคนที่ยังเป็นไม่เยอะนะคะก็จะมาสอนนวดกดจุดแล้วก็ท่ายืดกล้ามเนื้อยืดเส้นประสาทง่ายๆค่ะ อันดับแรกค่ะ กล้ามเนื้อมือนะคะหลักๆที่สำคัญเนี่ยมันจะมีอยู่สองกลุ่มก็คือกล้ามเนื้อทีนาและกล้ามเนื้อไฮโปทีนาค่ะ มันจะเป็นจุดกล้ามเนื้อตรงโคนนิ้วโป้งและนิ้วก้อยที่สามารถที่จะเอานิ้วของเราเองนะคะ กดนวดไปได้ค่ะ ถ้าเรากดดูเราจะพบว่ามันมีความตึงหรือมีความแข็งแข็งโดยเฉพาะกล้ามเนื้อโคนนิ้วโป้งซึ่งเป็นนิ้วหลักที่เราใช้งานเนี่ยค่ะ ก็ให้กด นวดรีดไปได้ แต่ว่าอย่ากดจนเจ็บมากหรือว่าเกิดอาการชานะคะ พอถ้าเกิดว่ากดแรงไปบางทีทำให้อักเสบมากกว่าเดิมก็ได้ค่ะ อาจจะใช้ยาใช้น้ำมันต่างๆนวดไปได้นะคะ ส่วนตรงกลางเนี่ยก็จะมีเส้นมีผังผืดที่มันเป็นหลังคาของอุโมงค์ที่ทับเส้นประสาทได้ง่าย ถ้าสมมติเรามีกิจกรรมที่จะต้องใช้มือเยอะๆ อย่างเช่นการกำเมาส์กำปากกา การบิดผ้า การถือไม้กวาดค่ะ ผังผืดตัวนี้เนี่ยมันก็จะหดสั้นลง ทำให้เราควรที่จะต้องยืดมือบ่อยๆค่ะ ก็คือวิธียืดก็หลังจากที่เรานวดกล้ามเนื้อแล้วนะคะ เราก็ ลืมบอกไปนิดนึงค่ะ ต้องนวดตรงกลางด้วยนะคะ เพราะว่าระหว่างระหว่างนิ้วเนี่ยค่ะ มันจะมี กล้ามเนื้อ lumbrical แล้วก็ interossei ที่เป็นกล้ามเนื้อชิ้นเล็กๆค่ะ ก็อาจจะต้องนวดตรงตรงนี้ด้วย หลังจากนวดเราค่อยยืดนะคะ วิธียืดก็คือ ให้เราตั้งนิ้วโป้งขึ้นค่ะแบบนี้นะคะ ตั้งเยอะๆเลยให้เรารู้สึกว่ามันตึงๆบริเวณกล้ามระหว่างนิ้วนะคะ แล้วก็มียืดยืดนิ้วโป้งไปข้างหลังค่ะ ยืดนิ้วโป้งไปข้างหลังแบบนี้นะคะ อ่าแบบนี้ค่ะ เพื่อให้ตรงนี้รู้สึกตึงๆค่ะ ยืดนิ้วโป้งไปข้างหลังนะคะโอเค แล้วก็มีอ่ายืดมือยืดมือไปทางด้านนี้นะคะ ยืดเหมือนท่ารำค่ะ ยืดมือไปทางด้านหลังให้รู้สึกตึงบริเวณหน้าอกเล็กน้อยนะคะ แล้วมือก็ทิ่มลงแบบนี้ค่ะ เป็นการยืดตัวเส้นประสาทนะคะ ยืดไปแบบนี้เบาๆค่ะ แล้วก็ยืดตัวเส้นประสาทอีกเส้นหนึ่งนะคะ ก็เอามือแนบหน้าแบบนี้เลย เอานิ้วทิ่มลงแบบนี้นะคะ ยืดค้างไว้สักเล็กน้อย สักประมาณ หนึ่งถึงห้า วินาทีประมาณนี้ค่ะ ถ้ามันตึงมากหรือชามากก็หย่อนเร็วหน่อยก็ได้ แล้วก็สลับ ยืดกล้ามเนื้อตั้งแต่หน้าอกไปเลยนะคะ เอาแขนไปข้างหลังอย่างนี้นะคะ เอาแขนไปข้างหลัง แล้วก็ยืดลงแบบนี้ หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ